สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการเขาเรียกว่าอัปเดตทีมแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้ผมยกทีมใหม่เว้ยแทบจะทั้งหมดเลยยกทีมใหม่ประมาณแบบ 3-4 ตัวเลยในทีมเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาดูกันมาก็ถ้าใครที่ดูมานะจากคลิปล่าสุดสำหรับของเกมนี้นะก็จะเห็นนะว่าทีมผมอาจจะใช้เป็นประมาณนี้ ทีมผมจะใช้เป็น จะใช้เป็นประมาณเนี้ยทีมผมจะใช้เป็นประมาณนี้นะอันนี้คือสำหรับล่าสุดนะที่เราได้ลงคลิปไปจะใช้ประมาณนี้ซึ่งวันนี้เราเปลี่ยนใหม่3ตัวเลยนี่3ตัวนี้ แล้วก็ เราใช้เป็นทีมเซตนี้นั่นเองนะก็ถือว่าค่อนข้าง ดีพอสมควรนะเพราะว่าถึงพลังมันจะเพิ่มจากเดิมอ่ะยังไม่เยอะมากแต่ว่าผมตีผ่านด่านหลายๆด่านคือแบบตีผ่านค่อนข้างเยอะมากๆพอเราเปลี่ยนทีมซึ่งหลายๆอย่างอ่ะมันก็ยังไม่ลงตัวขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเปลี่ยนทีแบบที3ตัวอย่างเงี้ยเนาะพวกของพวกอะไรเงี้ยมันยังไม่สุดแล้วก็ตอนนี้เรนโงคุเราอยู่ที่14 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าจะอัพ15 ดาวเนี่ยมันต้องมีตัวละคร12 ดาว5ตัวนะซึ่งตอนนี้ผมมี12 ดาวแค่ป้าธรรมยุตัวเดียวก็ยังขาดอีกมันต้องใช้หมด5ตัวก็อาจจะทำ3ตัวนี้แล้วกันนะกิยูขาดแค่ตัวเดียวขาดกิยูตัวเดียวสามารถขึ้นเป็น12 ดาวได้ส่วนชิโนบุขาด2แล้วก็เรนโงคุร่างแท้งก็ขาดอีก2นะก็น่าจะอีกค่อนข้างยาวอยู่กว่าจะทำได้ อันนี้ยังอัพเวลต่อไม่ได้แล้วก็อันนี้จะมีฟังก์ชันตรงนี้นะถ้าเราอัพจนถึงแบบ16 ดาวไม่ใช่15 ดาวนะ15 ดาวก็คือเป็น4ดาวฟ้าซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นดาวลุงถ้าเป็น1ดาวลุงมันจะมีปลดเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอถึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งมา ตอนนี้เรนโงคุผมเลเวล230อยู่ที่14 ดาวนะคือ4ดาวฟ้าซึ่ง พวกไอเทมสวมใส่ก็จะเป็นประมาณนี้อยู่ก็คือของแดงเรายังไม่มีใน ID ผมมีของแดงแค่3ชิ้นก็คือจะมีเป็นเกราะ support ให้ป้าธรรมโยแล้วก็จะเป็น อันนี้มันคือส่วนไหนวะอันนี้คือส่วนหมวกหมวกอันนี้ยังไม่มีสายก็เอาแบ่งให้กับชิโนบุไปก่อนแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นหมวกของสายแท้งของเรนโงคุเป็นธาตุไฟได้พอดีเป๊ะเลยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน skill ของเรนโงคุตอนนี้อยู่ที่14 ดาว 14 ดาวมันจะมีเป็นทางด้านของ ulti เป็นขั้นสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ถือว่าแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือพลังโจมตีขึ้นมา 25% แล้วก็จะมี ตีตัวติดไฟแรงขึ้นอีก 3% ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวตอน 15 ดาวมันจะปลด passive สุดท้ายขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งมาตอนนี้ทีมเราใช้เป็น 5 ตัวนี้นะเป็นตัวหลักนั่นเองนะก็ตัวแรกจะเป็นทางด้านของเรนโงคุเป็น DPS damage ตัวหลักของทีมเราเลยเพราะว่าเรนโงคุเนี่ย ulti โดนเป็น ulti หมู่เนาะก็คือโดนทุกตัวแล้วก็ไอเทมก็ใส่เป็นประมาณนี้อย่างที่บอกไปแล้วก็ rune เนี่ยอันนี้ใส่เป็น HP ก็จะมีเป็นทางด้านของเอฟเฟกต์อันล่างเนี่ยจะมีเพิ่ม Attack 180 แล้วก็ Extra Damage 10% เอาจริงที่ใส่อันเนี้ยที่เห็นว่ามันเป็นเพิ่ม HP อ่ะเพราะว่ามันมีพ่วงอันนี้มาผมถึงใส่มานะก็เลยใส่มาส่วนอันเนี้ยไม่ต้องสนใจมันมากนะหลักๆเลยคือเอานี้มากกว่า มาต่อไปอีกอันนึงก็ HP เหมือนกัน แต่ว่านี้คือจะเป็นเพิ่ม cri resist แล้วก็ นี่จะเป็น basic มีโอกาส 40% ถ้าติดคีจะตีอีกหรืออะไรอีกประมาณนี้นะจำไม่ได้เหมือนกันนี้ เอาจริงผมว่าผมควรเปลี่ยนอันนี้เป็นอันอื่นนะ เดี๋ยว กิยูเฮ้ยเอานี้ดีกว่า นี่ ใส่เป็นนี้ดีกว่า Attack แล้วก็อันนี้เป็นเจาะเกาะ 25 เอ้ยเจาะเกาะ 20% เออนี่น่าจะดีกว่า เพิ่งเห็นเว้ยโอเคอ่ะ แล้วก็ส่วนทางด้านของคัมภีร์ rune นะ ผมใส่เป็นทางด้านของ combo ขั้นหนึ่งนะ ก็คือมีโอกาส 20%ที่จะทำสิ่งนั้นๆเพิ่มขึ้นอีก อย่างสมมติตีปกติก็มีโอกาส 20%ที่จะตีอีกครั้ง ulti ก็มีโอกาส 20%ที่จะ ulti อีกครั้ง แต่ว่า damage ลดลง 50% อ่ะ อันนี้ของขั้นแรกประมาณนี้ ส่วนคอมมาอันนี้ก็ใส่เป็นอันที่มันมีอยู่อ่ะ มีอยู่แค่นี้ก็ใส่เป็นแค่นี้ไปก่อนนะ ส่วน skin ยังไม่มี ก็กะจะจัดอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวรอวันสุดท้ายก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยจัดแล้วกันนะสำหรับ skin อันนี้ ถือว่าสวยนะ สวยมากๆ มา เดี๋ยวผมขอใส่ของกิยูคืนมาก่อนเมื่อกี้ นี่เป็น cri resist อันนี้ดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้นะ มา ถัดไปจะเป็นทางด้านของป้าทามายุนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง support ที่ เป็น meta แล้วกันนะ เป็น meta ของตอนนี้ ก็อันนี้อยู่ที่12 ดาว นี่อยู่ที่ 12 ดาว ก็จะมี skill แรกที่เป็น up มาเป็นขั้นสุดแล้วก็ประมาณนี้แหละ ส่วนพวก skill นี้จะไม่ได้ลงลึกมากนะ ก็ เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปรวมแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้แยกมาเป็นแต่ละตัวนะ ก็อาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมาก หลักๆของป้าธรรมยุก็คือมีสร้างความเสียหายใส่คู่ต่อสู้ แล้วก็ debuff แล้วก็อาจจะ heal เพื่อนได้นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ ลิ้นพันกันหมดละ โอเค ส่วน item สวมใส่นะ ก็นี่อย่างที่เห็นก็ยังมีแค่ประมาณนี้อยู่นะ ก็ยังไม่ได้ full อะไรมาก มา ส่วนทางด้านของ rune นะนี่ก็คือเพิ่ม def แล้วก็นี่เพิ่ม extra damage นะ ก็เฉยๆ ส่วนล่างก็ มีโอกาส 30% เมื่อฆ่าศัตรูได้หรืออะไรสักอย่างในหน้านี้ อันนี้ นั่นแหละช่างหัวมันเถอะนี่ <laughs> ยังไม่เซียนภาษาอังกฤษยังไม่เซียนคำอะไรขนาดนั้นนะ โอเค ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นเพิ่ม def แล้วก็เป็น cri resist นะ ก็คือโอกาสโดน cri น้อยลงประมาณนั้น ส่วนพวกตำราผมใส่เป็น combo เหมือนกัน ก็คือจะมีโอกาสทำสิ่งนั้นๆ2ครั้งนะ หลักๆก็คือไว้ ulti อย่างเงี้ย สร้างความเสียหายแล้วก็มีเอฟเฟกต์ใส่คู่ต่อสู้ประมาณนี้ ส่วนคอมมานี่ยังไม่มีนะ skin ป้าธรรมโยไม่มีเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นทางด้านของกิยูนะ จะเป็น damage DPS อีกตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนี้จะเป็น damage เดี่ยวซะมากกว่านะ ส่วนป้าธรรมโยก็เป็น support นะ อย่างที่บอกไปเป็น support มา กิยูนะก็ เป็นอีกหนึ่งตัว meta ตลอดกาลนะ เห็นเขาบอกเป็นอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าของเซิร์ฟนอกเนี่ยเป็นปีแล้วเขาก็ยังใช้กันอยู่นะ กิยูขายอีกตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ผมรอเอา พระเอกของเราทันจิโร่มาอัพนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอกิยูก่อนแล้วก็หินนั้นเนี่ยขาดไม่เท่าไหร่ แต่ว่ากิยูเนี่ยหาค่อนข้างยากกว่า มาส่วนของสวมใส่ก็เป็นสีทอง เป็นสีเหลืองแล้วกันเรียกสีเหลืองแล้วกัน หรือเขาต้องเรียกขั้นทองหรือว่าเพราะเกมปกติเขาไม่มีขั้นเหลืองหรอกมีขั้นทองอ่ะเป็นขั้นสีทองแล้วกันอ่ะเป็นสีทองแล้วก็3ดาว ตีบวกขั้น refine ขั้น 20 หมดนะ แล้วก็ตรงสายทุกอันนะนี่ของกิยูมา rune อันแรกก็คือจะเป็นเพิ่ม Active Skill Damage น่าจะเป็นเพิ่ม Active Skill เดี๋ยวนะ มันจะต้องเป็นอันไหนสักอัน อันนี้ passive เอาเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกันนะว่ามันเพิ่มส่วนไหนหน้านี้นะของนี้นะ โอเค ส่วนอีกอันนึงก็คือเพิ่ม Attack นะ แล้วก็เพิ่ม Effect ประมาณนี้ ก็คือน่าจะเป็นเมื่อฆ่าศัตรูได้นะ มีโอกาส 20% ที่จะคืนชีพ หรือว่าเมื่อถูกฆ่าเนี่ยมีโอกาส 25% ที่จะคืนชีพนะ ประมาณนี้นะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยเรื่อง talent เรื่อง rune นะ ยังไม่ช่ำขนาดนั้นนะ โอเค ส่วนคัมภีร์ผมใส่เป็น combo เหมือนกันนะ ก็เหมือนกับทุกๆตัวเลย ผมใส่คัมภีร์ไอเนี่ยเลย combo เนี่ยประมาณ 4 ตัว เรงโงคุ ป้าทามโยะ แล้วก็ กิยู แล้วก็ใส่เป็นชิโนบุอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือทุกอัน คอมมายังไม่มีใส่หน้านี้ยังไม่มีใส่ skin ก็ยังไม่มาอ่ะ ต่อไปจะเป็น support อีกหนึ่งตัวนะ จะเป็นทางด้านของชิโนบุนะ อันนี้ก็เป็นตัว meta support เหมือนกัน มา ก็จะเป็นพวก healing นะโบนัสอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อาจจะมี damage นิดหน่อย ของสวมใส่นะ ก็อย่างที่เห็นก็มีอยู่แค่ประมาณนี้อยู่นะ แล้วก็ส่วนทางด้านของ rune อันนี้จะเป็นเพิ่ม def เป็นเพิ่ม def แล้วก็นี้เป็น reflection นะ มีโอกาส 25%สะท้อน damage 30%แล้วก็ส่วนอีกหนึ่ง Clear Mind อันนี้มีโอกาส 30%ที่จะล้าง เขาเรียกว่าล้าง debuff เพื่อน 1 คนนะ ใช่ไหม on 1 vicinity น่าจะล้าง debuff 1คนนะ เมื่อเรา healing เมื่อเรา heal อ่ะ ก็คือเมื่อเรา heal เพื่อนมีโอกาส 30%ที่จะล้าง debuff 1คน น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ โอเค ส่วนอีกอันนึงก็จะเพิ่ม def เหมือนกันนะ แล้วก็เอฟเฟกเนี่ยประมาณนี้แหละดูเอาเองแล้วกัน <laughs> บอกแล้วนะว่าเนี่ยเรื่อง rune เนี่ยผมยังไม่ช่ำมากนะ ก็คือบางอันอ่ะมันแปลก็คือแบบ มันแปลค่อนข้าง ส่วนตัวผมอ่ะอาจจะไม่เข้าใจเองนะ มันอาจจะแปลถูกแหละแต่ส่วนตัวผมไม่เข้าใจนะ โอเค ส่วนทางด้านของ ตำราก็อย่างที่บอกไปว่าเราใส่เป็นทางด้านของนี้ เอาจริงไอ้ Clear Mind เนี่ย rune Clear Mind ไหนวะเนี่ย rune Clear Mind เนี่ยกับ combo ของอันเนี้ยมันเขาเรียกว่ามัน combo กันได้ในตัว สมมุติเราใช้ ulti อันเนี้ยเราใช้ skill เนี่ย และ มันติดผล Clear Mind ก็ล้างได้หนึ่งตัว แล้วถ้าสมมติมันติดคัมภีร์อีกใช้ ulti อีกรอบนึงติด Clear Mind อีกก็ล้างได้อีกหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นแล้วหนึ่ง ulti มันมีโอกาสที่จะล้างได้สองตัวนั่นเองนะ อันนี้คือเป็นถือว่าเป็น combo กันแล้วกัน คอมมากับ skin ก็ยังไม่มีนะสำหรับตัวชิโนบุนะ มาถัดไปจะเป็นแท้งที่ดีที่สุดในเกมณปัจจุบันนะ อันนี้คือเขาให้มาเป็นแท้งที่ดีที่สุดในเกมเลยนะ ก็คือจะเป็นทางด้านของเรนโงคุไม่ได้ใส่ผ้าคลุมหน้านี้ ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นร่างตอนเสาหลักแล้วหรือเปล่านะอันนี้ แต่ว่าน่าจะเป็นเสาหลักแล้วแหละ แต่ว่าเป็นตอนถอดผ้าคลุม อ่ะ ก็จะเป็นแท้งนะที่ค่อนข้างดีมากๆนะ ถ้าจะไม่ผิดเอฟเฟกต์มันจะมีสร้างโล่ให้ตัวเองกับสร้างโล่ให้เพื่อนประมาณนี้แหละ อ่ะ คร่าวๆ มา ไอเทมที่ใส่นะก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือจะมีตรงสาย 2 อันแล้วก็อีก 2 อันยังไม่ตรงนะ แต่ว่าก็อัพเป็น 3 ดาว พยายามอัพเป็น 3 ดาวหมดแหละ อีกอันนึงก็เป็นแดง เป็นหมวกแดงแล้วก็ตรงสายเป็นธาตุไฟ อันนี้ refine ไป 31 ละ แต่ว่าอัพยังไม่ครบนะ ไม่มีของอัพละ ก็ประมาณนี้ ส่วนทางด้านของ rune นะนี่จะเป็นเพิ่ม HP นะ ส่วนอันขวาเนี่ยจะเป็นการสร้างโล่นะ ส่วนอันซ้ายจะเป็น damage คีจะเป็น cri damage อ่ะ หลักๆคือเอาทางขวา <laughs> เอาทางขวากับเอา HP อ่ะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นทางด้านของเพิ่ม HP แล้วก็อันนี้จะเป็นการ taunt ก็คือเป็นการยั่วยุศัตรู เมื่อโจมตีมีโอกาส 8%มันบอกว่าเป็น basic โจมตีอ่ะ ก็คือน่าจะเป็นโจมตีปกติมั้ง โจมตีปกติ หรือว่าเมื่อโจมตีนี่แหละ หรือว่าเมื่อโจมตีทุกๆอย่างเลยแหละ มีโอกาส 8%ที่จะยั่วยุศัตรู การยั่วยุนี่ก็คือศัตรูต้องมาตีแค่เรา น่าจะตีแค่ปกติด้วยนะ ulti ก็ไม่ได้ด้วย อ่ะ1 turn ประมาณนี้ ส่วนตำราเนี่ยเคนโดเนี่ยผมใส่ไปทางด้านของ reflection นะ ก็คือมีโอกาส 25%สะท้อน damage 30%นะ ตอนแรกกะจะหาใส่อันที่มันเป็นสร้างโล่จะเอาสร้างโล่มาเป็นหลัก แต่ว่ามันหาไม่ได้นะ ก็มีแค่ reflection ก็เลยเอา reflection มาใส่ก่อน เดี๋ยวนะ ขั้นสุด มีโอกาส 45 สะท้อน 40 โอเคอ่ะ ส่วนคอมมายังไม่มีนะ ยังไม่มีใส่ ส่วน skin ก็จะมีเป็นทางด้านของ skin อันนี้ นี่ ก็เราจะได้ฟรีกันทุกคนอยู่แล้วนะ ถ้าเรา login ครบ13 วัน แล้วอีกอันนึงเขาบอกว่ามันสามารถ test skin ได้ใช่ไหม ถ้าเรามีตัวละครแล้ว เดี๋ยวเรามา test กัน มา เขาบอกเป็นไฟสีฟ้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูกัน มา เห็นไหมอันนี้โล่คือจากของกิยูนะ นี่ เอ้ย เป็นไฟสีฟ้าอยู่นะ สวยอยู่ แต่เอาจริงส่วนตัวนะ ผมไม่ค่อยชอบพวก skin เท่าไหร่นะ มันแปลกๆอ่ะ ด้วยความที่เราดูอนิเมะกับอ่านมังงะเนาะ เราก็จะติดตากับภาพตัวละครเดิมๆ พอมาเป็น skin อย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่นะ แล้วก็ถ้ามี skin แล้ว ถ้าอยากให้มันได้ buff ของ skin เราก็ต้องใส่ใช่ไหม หรือว่าเราแค่มี skin ไว้มันก็เพิ่มเลย อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชินกับพวก skin เท่าไหร่ ผมชอบ original มากกว่า นะ เดี๋ยวรอดู ulti หรือมัน ulti ไปแล้ววะเมื่อกี้ผมได้ดูป่ะ ulti นี่เป็นป่าธรรมดาไปก่อน เดี๋ยวดูก่อน จำไม่ได้ว่ามัน ulti ไปยัง มัวแต่พูดนะไม่ได้ดู มา ดาคิ ปั๊บปั๊บปั๊บ มา ulti เรนโกคุ เป็นพยัคฆ์นะ มันจะเป็นป่าแล้วเป็น สิงโต เสือหรือสิงโตไปเนี่ยประมาณนั้นแหละ อันนี้จะเป็นทางด้านของ ulti ของเรนโงคุนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเพิ่มเอฟเฟกต์อะ HP Attack แล้วก็ Damage น่าจะเป็น Damage Resist ก็คือโดน Damage เบาลงแหละประมาณนั้น แล้วก็เป็นเพิ่ม HP กับ Attack ให้กับทั้งทีมนะ อันล่างเนี่ยจะเป็นเพิ่มให้กับทั้งทีม ส่วนอันบนอาจจะเป็นแค่ให้กับตัวมันเองนะ ประมาณนี้ ตอนนี้ skin ในเกมน่าจะมีอยู่แค่ประมาณนี้มั้ง 3-4 skin นะอะหลักๆ แล้วก็มีคน ขอให้อะไรนะ สอนวิธีหากรอบโปรไฟล์นะ ซึ่งกรอบโปรไฟล์ตอนนี้มันยังไม่มีมานะ อย่างอันเนี้ยเป็น Legend Rank อันนี้น่าจะเป็นการตี rank ข้ามเซิร์ฟอะไรประมาณนั้น ส่วนอันนี้ก็เป็น Lunar Year Event อันนี้น่าจะเป็น ตามอีเวนต์ตามLunar นี้น่าจะเป็นพระจันทร์หรืออะไรสักอย่างเลยเลยนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นการได้แชมป์ข้ามเซิร์ฟอ่ะน่าจะนะ ส่วนนี้จะเป็นคริสต์มาสก็รอคริสต์มาสละกัน อันนี้จะเป็นฮาโลวีนก็รอฮาโลวีน อันนี้เป็นวาเลนไทน์ก็รอวาเลนไทน์ Children Day อันนี้ Children อันนี้ไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรเหมือนกันนะอันนี้ Children เออผมมันติดอยู่ในปากติด มัน เอ้ยพูดไม่ถูกเว้ย มันติดอยู่ในหัวเนี่ยแหละเออแต่มันพูดไม่ถูกอ่ะพูดไม่ถูกเหมือนกันแหละ เหมือนเป็นเด็กวันอะไรวันเด็กหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้นะ Children อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อันนี้ edit part อันนี้น่าจะได้จาก part นะ ซื้อ edit part edit part ผมว่า part ผมซื้อทุกอันนะ หรือว่ามันคนละอันกันวะ part ไม่แน่ใจว่ามันซื้อจาก part ไหนนะ เพราะ พวก Royal Pass เนี่ยผมว่าผมซื้อหมดนะ เนี่ยผมเติมซื้อ Royal Pass ทุกอันนะ สงสัยมันยังไม่มามั้งนะ น่าจะยังไม่มาอ่ะส่วนทางด้านของกิวทาโร่นะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าอาทิตย์หน้าเจอกันแน่นอนกิวทาโร่1ดาวฟ้านะ ตอนนี้ผมขาด1ตัว ผมขาด1ตัวเนี่ย แล้วก็น่าจะอัพได้ยาวๆจนถึง1ดาวฟ้าเลย เพราะว่าตัวละครมันน่าจะอัพเหมือนกับทุกตัวแหละ ก็คือใช้ตั้งแต่3ดาวก็คือใช้1ตัวจนถึงดาวฟ้า พอ1ดาวฟ้าเสร็จปุ๊บก็ต้องใช้2ตัวในการอัพไปจนถึง2ดาวไปเรื่อย ก็เพราะฉะนั้นแล้วกิวทาโร่ผมน่าจะขาดแค่ตัวเดียว ก็น่าจะอัพไปจนถึง1ดาวฟ้าได้ เพราะฉะนั้นแล้วอาทิตย์หน้าน่าจะเจอกันถึงจะบอกอาทิตย์หน้ามันก็แค่พรุ่งนี้นี่หว่า พรุ่งนี้มันก็อาทิตย์หน้าแล้ว เนี่ยผมจะรอเป็นทางด้านของอันนี้ อันนี้นี่อีกประมาณ2วันเนี่ยผมจะแลกอันนี้มาเป็นกิวทาโร่ ส่วนทางด้านของ summon อันเนี้ย อันนี้เดี๋ยวเรารอเป็นทางด้านของอาคาสะแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวเรารออาคาสะอ่ะไหนๆก็มาหน้านี้แล้วเดี๋ยวขอเปิดสัก10ใบแล้วกันนะ อีก8ใบเก็บไว้กัน ผมขอเปิด10ใบแล้วกัน เอาเขาบอกว่าผม1ใบดวงดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจัด1ใบแล้วกัน แต่ว่าเอาแค่10ใบนะอีก8ใบขอเก็บไว้ก่อน ผมอยากคำนวณตรงนี้ให้มันเป๊ะๆเอ็นมุ เมื่อกี้เราเปิดไปกี่ใบแล้วนะ มันต้องมี8ใบเนาะเอ็นโมอีกตัว อีกใบหนึ่ง โอเค เท่ากับว่าถ้าเราหาได้อีก2ใบ ตรงนี้เราจะได้การันตีอีกทีนึง โอเคเก็บไว้ก่อน ประมาณนี้ ไม่น่าจะมีตัวผสมได้ปะ โอเคครับผสมได้อยู่เยอะแยะอยู่ ของอื่นๆไม่น่าจะมีอะไร ยังไงอสูรนี่รออัพอย่างเดียวนะ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการอัปเดตเป็นทีมใหม่ที่เราทำไว้นะก็จะเป็น 5 ตัวเนี้ยหลักๆนะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวอาจจะเอาไว้ทีมรอง เพราะว่ามันจะมี arena ตรงนี้เป็น rank battle อันนี้นี่มันต้องใช้ทั้งหมด 10 ตัวละคร เพราะฉะนั้นแล้วทีมหลักผมก็จะจัดประมาณนี้แหละ ส่วนทีมรองก็เดี๋ยวใช้อีกทีมนึงแล้วกัน เดี๋ยวรอทำตัวละครก่อน เพราะอีเวนต์เนี่ยมันมาวันจันทร์ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เซิร์ฟผมก็น่าจะมาแล้วสำหรับอันนี้ โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้ละกันนะครับ ผมก็น่าจะได้สาระความรู้ไปบ้างแหละนะ ก็โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม